ก็คิดซะว่ากรี๊ดให้กับพี่เอมมี่นะครับ เอาสมมติว่าเอมมี่ขึ้นมา one two three four five <laughs> ผมเชื่อแล้วครับว่าเอมมี่เพลงนี้เขาดังจริง พี่น้องครับ ตลอดเวลาสี่เดือนที่ผ่านมา มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ยิ่งใหญ่ที่สุด อีกครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ชาติไทย มันเป็นสี่เดือน ที่แผล ที่สิ่งที่มันผุพังที่สุดในประเทศได้เปิดออกมาอย่างเป็นทางการ มันเป็นสี่เดือนที่ลุ้นว่าจะจุดติดไม่ติดประเด็นเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ สี่เดือนผ่านไปวันนี้พิสูจน์แล้วว่ามันจุดติด จุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองมันเริ่ม ขึ้นมาอย่างเป็นทางการแล้วไม่ว่าท่านจะเชื่อหรือไม่ก็ตาม วันนี้ เสียงของพวกเราทุกคนมันถูกตอบรับ ตั้งแต่เด็กเล็กๆไปจนถึงผู้ใหญ่ เสียงของพวกเราสามารถจูงใจ ให้คนรักเจ้าจำนวนมากเห็นด้วยกับเราว่าสถาบันกษัตริย์ของเรากำลังมีปัญหา พี่น้องชาวไทยหลายคน จากเดิม ที่ไม่เคยตั้งคำถามเกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์เลยมาวันนี้เริ่มตั้งคำถามและคล้อยตามพวกเราแล้วครับพี่น้อง นับตั้งแต่มีการเปลี่ยนกษัตริย์ขึ้นมาครองแผ่นดิน พวกเราทุกคน ผมเชื่อว่าพวกเราทุกคน ก็ตั้งหน้าตั้งตา คาดหวัง ลุ้น ว่าในหลวงรัชกาลที่สิบที่จะมาแทนรัชกาลที่เก้าเนี่ย จะเป็นกษัตริย์ภายใต้ระบอบประชาธิปไตยหรือไม่ แต่นับจากที่ท่านขึ้นมา ท่านไม่ได้มีปฏิกิริยาไม่ได้มีท่าทีว่าท่านจะอยู่ใต้รัฐธรรมนูญแม้แต่ครั้งเดียว รัฐธรรมนูญกลายเป็นแค่ของเล่นของชนชั้นนำไทยเท่านั้น รัฐธรรมนูญในฉบับที่ท่านขึ้นมาคือฉบับที่ประยุทธ์จันทร์โอชาฉีกรัฐธรรมนูญปีห้าสิบของพวกเรา จากนั้น ได้มีการร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่ ผ่านประชามติอย่างทุลักทุเล โอเคละมันไม่ชอบด้วยหลักประชาธิปไตยแต่มันผ่านประชามติมาแล้ว ประชาชนจะแก้แต่ละครั้งเลือดตาแทบกระเด็น เราไปชุมนุมที่หน้ารัฐสภาลูกหลานของเราโดนฉีดก๊าซน้ำตา ผู้พองแต่กษัตริย์สั่งคำเดียวแก้รัฐธรรมนูญได้ บรรดาชนชั้นนำไทย กลัวนักกลัวหนากลัวพวกเราไปแก้รัฐธรรมนูญหมวดหนึ่งหมวดสอง แต่กษัตริย์สั่งคำเดียวประยุทธ์จันทร์โอชาแก้รัฐธรรมนูญให้ทันที มิหลำซ้ำ ประยุทธ์จันทร์โอชากับพวกรัฐประหารนี่แหละ ได้ทูลเกล้า ถวายคืนทรัพย์สิน แก้ไขพระราชบัญญัติการจัดการทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ให้ กษัตริย์แต่เพียงผู้เดียวได้ใช้จ่ายตามพระราชอัธยาศัยถ้าเป็นภาษาบ้านเราก็คือใช้จ่ายตามใจกูผู้เดียว คณะรัฐประหารโดยประยุทธ์จันทร์โอชา มันจึงเป็นคนที่ทรยศ ประเทศชาติแผ่นดินและทรยศต่อคณะราษฎรปีสองสี่เจ็ดห้าด้วย เพราะอะไรผมจะพูดว่าอย่างนั้น เมื่อปีสองสี่เจ็ดห้า หลังจากที่มีการยึดอำนาจมาจากกษัตริย์คืนอำนาจให้ประชาชน เปลี่ยนแปลงการปกครองมาเป็นระบอบประชาธิปไตย คณะราษฎรปีสองสี่เจ็ดห้า ได้นำเอาทรัพย์สินส่วนที่เป็นของพระมหากษัตริย์ที่มาจากพวกเรานี่แหละ ได้จัดสรรปันส่วนแบ่งให้มันชัดเจนขึ้นว่าอันไหนคือของกษัตริย์อันไหนคือของส่วนรวม ไอ้ของส่วนรวมเนี่ยเราเรียกว่าของราชบัลลังก์ ราชบัลลังก์ไม่ได้หมายความว่าเป็นของนายกนายขอรอเจ็ดรอแปดรอเก้าไม่ใช่ ราชบัลลังก์หมายถึงเป็นของพวกเราทุกคน รบกวนอย่ายิงเลเซอร์ขึ้นไปนะครับ คำว่าเป็นของพวกเราทุกคนหมายความว่ายังไง หมายความว่าพระมหากษัตริย์พระองค์ใดจะขึ้นครองราชย์ราชสมบัติราชบัลลังก์นี้ท่านครองราชย์ในนามของประชาชนไม่ใช่นายกไม่ใช่นายขอไม่ใช่นายวชิราลงกรณ์ มันเป็นของทุกคนเป็นของในหลวงรัชกาลที่สิบเป็นของพระเทพ เป็นของทุกคนเป็นของหม่อมนั่นหม่อมนี่เป็นของตำรวจทหารเป็นของขอทานมันเป็นของพวกเราทุกคน พอคณะราษฎร เขาได้จัดสรรปันส่วนเขาก็ออกกฎหมายขึ้นมาเป็นพระราชบัญญัติจัดการทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ให้กระทรวงการคลังดูแล แต่เมื่อคณะราษฎรอ่อนกำลังลง มันก็ได้มีการออกกฎหมายแก้ไขฉบับเดิมนะครับ ที่ให้กระทรวงการคลังเป็นคนดูแลให้ตั้งเป็นนิติบุคคล ให้เกิดสำนักงานทรัพย์สินเป็นนิติบุคคลขึ้นมา จากนั้นทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์มันก็อยู่ด้วยความคลุมเครือมาโดยตลอดว่าอันไหนมันคือของกษัตริย์อันไหนเป็นคือของประชาชนแต่ว่าทุกคนเข้าใจร่วมกันว่ามันคือของราชบัลลังก์คือของพวกเราทุกคน ไม่รู้ว่าโชคดีหรือโชคร้าย คนที่ทำให้เราตาสว่างว่าเราเถียงกันว่าอันนั้นอันนี้เป็นของประชาชนหรือเปล่าคนที่ทำให้เราตาสว่างคือในหลวงรัชกาลที่สิบคือเอามาเป็นของกูคนเดียว ผมอยากจะเชื่อเหลือเกิน ว่าพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติม การจัดการทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ปีหกสิบปีหกสิบเอ็ด ในหลวงรัชกาลที่สิบไม่เกี่ยวข้องเป็นเรื่องของประยุทธ์จันทร์โอชาทำฝ่ายเดียวเป็นเรื่องของสนชทำฝ่ายเดียวแต่โดยพฤติการผมเชื่อไม่ได้เพราะหลังจากแก้แล้วท่านโอนหุ้นไทยพาณิชย์เป็นชื่อตัวเอง มันมีประจักษ์พยานชัด ถ้าท่านไม่เห็นด้วยท่านไม่ต้องโอนพรุ่งนี้โอนคืนได้ไหม ถ้าท่านไม่เห็นด้วยกับประยุทธ์จันทร์โอชาที่แก้กฎหมายให้ท่านใช้เงินได้อย่างตามอำเภอใจพรุ่งนี้โอนทุกบาททุกสตางค์คืนให้รัฐให้หลวงได้ไหม ถ้าได้ผมจะไปกราบท่านที่หน้าวังท่านเลยท่านก็ทำ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร พอพวกเราประกาศว่าจะไปทวงเงินของราษฎรของราชบัลลังก์คืน รัฐบาลจัดเอาตู้คอนเทนเนอร์จัดทหารมาจากต่างจังหวัดมาขวางถนนไม่ให้พวกเราไป มีลวดหนามมีการเบิกอาวุธยุทโธปกรณ์มาเตรียมเพื่อจะทำร้ายพวกเรา นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแต่เขาบอกไว้เลยมึงไม่ได้กินกูหรอกวันนี้กูแกล้งมึงกูมานี่ ทั้งง้อแบบนี้ไปรบที่ไหนก็แพ้ทหารไทยนะ แล้วสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้ข่าวเมื่อเช้าบอกว่าที่รถติดกันน่ะเป็นเพราะพวกเราจะไปชุมนุมไอ้ห่ามึงทำไมไม่เก็บมาแล้วทำไมไม่เก็บ โอเค วันนี้มีทรัพย์สินจำนวนมาก ที่ในหลวงวชิราลงกรณ์โอนเป็นชื่อของตัวเอง ผมอยากอธิบายในวันนี้ ว่าการทำแบบนี้มันมีปัญหายังไงในทางกฎหมาย สลิมมาเถียงผม พวกเสื้อเหลืองบางคนมาเถียงผมบอกว่าทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เดิมเนี่ยมันเป็นของราชวงศ์จักรีเท่านั้นเอ้าถ้าบอกว่าเป็นของราชวงศ์จักรีนะทำไมไม่แบ่งให้ลูกหลานรอห้าคนอื่นด้วย บริพัตร ไม่แบ่งฮิวโก้เอา ถ้าบอกว่าเป็นของราชวงศ์จักรีราชวงศ์จักรีมีกี่คนแบ่งทุกคน นั่นคือข้อโต้แย้งของสลิมที่บอกว่าเป็นของราชวงศ์จักรีไม่ใช่ไม่จริง ลึกๆทุกคนก็รู้ว่าในหลวงรัชกาลที่สิบทำไม่ถูกเรื่องนี้ลึกๆทุกคนก็รู้ไม่ใช่ไม่รู้ และเรื่องนี้นะครับพี่น้องเป็นจุดร่วมสำคัญ ที่ทำให้คนรักเจ้าจำนวนมากซื้อประเด็นนี้ของพวกเราวันนี้ถ้ายังอายอยู่ไม่กล้ามาร่วมแค่แชร์ข้อมูลแชร์คลิปทนายอานนท์ก็พอปรบมือเป็นกำลังใจให้สลิมที่พร้อมกับใจหน่อย ตัวอย่างที่สอง สลิม อีกคนหนึ่งชื่อเหมือนผมเลยชื่ออานนท์ ไปเขียนบทความบอกว่าที่ผมไปบอกสมมุติผมไปสมมุติว่าถ้าในหลวงเนี่ย โอนพระบรมมหาราชวัง หรือวัดพระแก้วเนี่ย ให้กับคุณก้อยไปเนี่ยพวกคุณจะทำยังไง สลิมมาเถียงผมว่าท่านรู้ท่านรู้ท่านรักประเทศท่านไม่ทำหรอกประเด็นคือกฎหมายฉบับนี้มันอนุญาตให้ท่านทำได้ และถ้าท่านทำมาทำขึ้นมาเมื่อไหร่สมมตินะครับผมสมมติ สมมติว่าโอนพระบรมมหาราชวังพระแก้วของพวกเราเนี่ยให้คุณก้อย แล้วคุณก้อยเกิดเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยวังทั้งวังเป็นของแม่คุณก้อยครับ เพราะอะไร เพราะคุณก้อยไม่ได้มีลูกกับในหลวงไม่ได้จดทะเบียนสมรส ทรัพย์สินมันจึงโอนไปทางมรดก สลิมเถียงว่าท่านไม่ทำหรอกท่านไม่ทำหรอกผมบอกว่ากฎหมายให้ท่านทำได้พวกเราจึงมาชุมนุมในวันนี้ ที่พูดเนี่ย ก็อยากให้ในหลวงองค์ต่อไปท่านได้มีวังอยู่มีทรัพย์สมบัติที่เป็นราชบัลลังก์ พอพูดอย่างนี้หลายคนก็บอกว่าทนายอานนท์เป็นพวกรอเล่นลีเป็นพวกรักเจ้าเหรอไม่ใช่ผมอยากเห็นประเทศนี้มันมีของหลวงของราชบัลลังก์ของทุกคนจริงๆไม่ใช่ของผู้ใดผู้หนึ่ง นี่พูดกันตามกฎหมายนะครับไม่ได้ยกเมฆแต่อย่างประการใด น่ากลัวกว่านั้น ถ้าเกิดในหลวงทำพินัยกรรม มอบทรัพย์สินทั้งหมดเนี่ยให้กับผู้ใดผู้หนึ่งขึ้นมาพวกเราจะไม่มีทรัพย์สาธารณสมบัติของแผ่นดินเหลืออยู่อีกเลย ไม่มี แล้วถ้าในหลวงคนต่อไปเนี่ยถ้ามีนะมาและทรัพย์สินมันถูกถ่ายโอนไปหมดเนี่ย ในหลวงจะเอาวังที่ไหนอยู่นี่คือข้อห่วงกังวลกังวล ถ้าทรัพย์สินมันถูกโอนไปตามกฎหมายแพ่ง ไปสู่ทายาทคนอื่นทรัพย์สมบัติจำนวนหลายหมื่นล้านแสนล้านมันจะสูญหายไปในพริบตา สำคัญกว่านั้น ในทางกฎหมายถ้าท่านไม่เขียนพินัยกรรมยกให้ใครล่ะ จะแบ่งทรัพย์สินที่โอนไปของท่านยังไง แบ่งตามกฎหมายแพ่งคือลูกกี่คนแบ่งเท่านั้นแล้วลูกท่านกี่คน ไปถามผู้พิพากษาที่ศาลแพ่งดูเขาแบ่งกันยังไง เขาแบ่งให้เมียแบ่งให้ลูกที่พ่อแสดงออกว่าเป็นลูก หรือเคยแสดงออกว่าเป็นลูกหมายถึงองค์ชายทั้งสี่คนที่อเมริกามีส่วนเอี่ยวด้วย มันจะเกิดอะไรขึ้นครับพี่น้องมันจะเกิดกรณีเดียวกันกับขี้ข้าท่านละไอ้บิ๊กแดงเนี่ยที่พ่อตายแล้วลูกแย่งสมบัติกัน ต่างกันอยู่แค่ข้อเดียวคือสมบัติที่แย่งกันตอนนี้มันคือของชาติ มันคือของพวกเราทุกคนซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญและยอมไม่ได้ทั้งเขาและเราเราไม่ยอมเขาก็ไม่ยอมเหมือนกัน นี่คือที่มาของข่าวลือว่ามันจะเกิดรัฐประหารกับการยึดอำนาจต่างๆกันนะเพราะตอนนี้อู่ข้าวอู่น้ำมันถูกเปลี่ยนมือไปและเป็นสิ่งที่หวงแหนที่สุดของพวกเขาไปแล้ว พวกเราพยายามพูดจะสื่อสารเรื่องนี้ว่าไอ้ทรัพย์สมบัติของหมดเนี่ยเรามาทวง ไม่ได้ทวงให้กลับขึ้นมาเป็นของนายอานนท์ของนายกนายขอแต่ทวงกลับมาเป็นของพวกเราทุกคนในนามของของหลวงของราชการของแผ่นดินนี่คือสิ่งที่เรายืนยันใช่ไม่ใช่ ทำไมฝ่ายเสื้อเหลืองฝ่ายสลิมฝ่ายทหารตำรวจไม่ยอมเข้าใจประเด็นนี้ ทำไมไม่เข้าใจว่าถ้าไอ้ผู้ว่าราชการจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งเนี่ยมันโอนจวนผู้ว่าเป็นชื่อตัวเองอ่ะทำไมไม่เข้าใจว่ามันเหมือนกันที่เราต่อสู้ตอนนี้ นี่พอพูดเรื่องทรัพย์สินส่วนมหากษัตริย์แล้ว มันของขึ้น ที่ของขึ้นเนี่ย เพราะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย มันมีส่วนได้เสียผมเชื่อมั่นอย่างเหลือเกินว่าบรรพบุรุษของผมเนี่ยตามีตาเชยตาเอิบตาสมอะไรอยู่บ้านนอกผมเนี่ยมีส่วนเสียภาษีบำรุงท่านเหมือนกัน สำคัญกว่านั้น ที่เสื้อเหลืองหลายคน อยากจะมาอยู่ฝั่งเราก็คือพอโอนไปแล้วการใช้ชีวิตของท่านมันเหมือนใช้ชีวิตแบบสุรุ่ยสุร่ายอยู่เมืองนอกเขาจึงมาร่วมกับเราวันนี้เสื้อเหลืองเหล่านั้น นอกจากจะโอนทรัพย์สมบัติของแผ่นดินเป็นของตัวเอง ยังมีการเพิ่มเงินที่เป็นเงินภาษีโดยตรงด้วย ภาษีที่เป็นงบประมาณแผ่นดินเพิ่มโดยตรงไปอีกต่างหาก ทั้งโอนทั้งเอา ผมพูดตรงๆพี่น้องครับถ้าเป็นผมผมอายผมทำไม่ลงจริง สำหรับข้อห่วงกังวล เรื่องถ้ามีการโอนทรัพย์สินผ่านทางพรบจัดการทรัพย์สินไปแล้ว ในหลวงรัชกาลที่สิบจะต้องเสียภาษีให้กับเยอรมันหรือไม่ อันนี้ยังเป็นคำถามที่ไม่ลงรอยกันนะครับ เพราะมันถือเป็นมรดกหรือเปล่าการโอนทางกฎหมายแต่คนที่จะเสียแน่ๆคือพระองค์เจ้าทีปังกรเพราะไปอยู่ที่เยอรมันถ้ารับมรดกไปตรงต้องเสียภาษีตามกฎหมายเยอรมันแน่นอน ปัญหามันจึงเป็นระโยงระยาง พอเอาของแผ่นดินเป็นของตัวเอง แล้วต้องไปแบ่งตามกฎหมายมรดกไปเสียภาษีให้กับประเทศเยอรมันปัญหามันสืบเนื่องต่อเนื่องกันถ้าเราไม่หยุดปรากฏการณ์นี้เราจะเสียสมบัติของแผ่นดินไปอีกหลายแสนล้านครับพี่น้อง ส่วนพอเรา ออกมาพูดว่าเราต้องการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ ไอ้พวกฝ่ายตรงข้ามก็พยายามจะมายัดเยียดให้ได้ละปฏิรูปของมึงคือล้มล้างปฏิรูปของมึงคือล้มล้างขอยืนยันตรงนี้ว่ามันไม่ใช่พวกเราปากใจปากกับใจมันตรงกันวันนี้ปฏิรูปคือปฏิรูปวันไหนล้มล้างพวกนี้เราจะบอกว่าล้มล้างตรงๆ พวกเราเป็นคนจริง ปฏิรูปก็คือปฏิรูป ถ้าจะปฏิวัติเราจะบอกว่าปฏิวัติตรงๆไม่ต้องมาใส่ความกัน แล้วทางออกของปัญหาคืออะไร ทางออกของปัญหามันมีมันไม่ใช่ไม่มีครับพี่น้องไม่ใช่เรามาชุมนุมกันแบบกลับบ้านไปเฉยๆมาเหนื่อยเฉยๆไม่ใช่ ทางออกตามกฎหมายมันมี เมื่อท่านโอนทรัพย์สินทั้งหมด ไปโดยผลกฎหมายตามพระราชบัญญัติจัดการทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ พวกเราทุกคน จะร่วมกันเสนอพระราชบัญญัติจัดการทรัพย์สินฉบับใหม่ โดยเอาทรัพย์สินที่ท่านเอาไปคืนมาทั้งหมดผ่านทางรัฐสภา ถ้ามีการเปิดให้มีการล่ารายชื่อ เอาทรัพย์สินที่กษัตริย์เอาไปจากพวกเรากลับมาถ้ามีการให้ร่างรายชื่อเป็นกฎหมายพี่น้องจะร่วมกันลงชื่อไหมครับพี่น้อง ลงชื่อไหม ร่วมกันลงไหมครับ ถ้าลงชื่อเป็นคำมั่นสัญญาต่อการชูสามนิ้วนะครับ เราจะเอาทรัพย์สินของรัฐกลับมาผ่านทางรัฐสภาไม่มีเสียเลือดเนื้อแต่พวกคุณอย่ามายิงพวกกูก่อนแล้วกัน เมื่อเอาทรัพย์สินที่ในหลวงเอาไปกลับมาพวกเราจะร่างกฎหมายขึ้นมาใหม่แบ่งให้มันชัดเจน คนที่จะมาดูแลทรัพย์สินของราชการคือ คนที่มาจากการเลือกตั้งคือรัฐบาลของพวกเราเท่านั้น เข้ามาดูแลจัดการมีดอกมีผลก็เอามาใช้ทนุบำรุงบ้านเมือง ข้าวยากหมากแพงน้ำท่วมฝนแรงเอาเงินส่วนนี้ไปใช้ได้ น้ำท่วมเอาก็ขนคนมาอยู่ที่ทรัพย์สิน เปิดให้คนไม่มีบ้านไปเช่าเราจะส่งต่อทรัพย์สินที่เป็นของรัฐบาลให้กับรัฐบาลที่มาจากพวกเราดูแล แล้วทรัพย์สินนี้จะไม่มีทางสูญหายอย่างแน่นอน พี่น้องครับ นี่เป็นเพียงแค่สิ่งหนึ่งเป็นเสี้ยวหนึ่ง หนึ่งในสิบข้อของพวกเราที่ออกมาเรียกร้องต่อสถาบันกษัตริย์เท่านั้นยังมีอีกหลายข้อ ยังมีอีกหลายที่ที่เราจะไปประกาศไว้ตรงนี้เลยสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์วันไหนที่เราอยากไปตีนพวกเราจะเดินไปหาเอง อย่าคิดว่าตู้คอนเทนเนอร์จะเอาพวกเราอยู่ อย่าคิดอย่างนั้น มึงเจอการอาชีวะกูแล้วมึงจะรู้ มึงเจอการอาสาการนักศึกษาแล้วมึงจะรู้ แท่ง barrier เป็นซีเมนต์ตันๆกูก็พังมาแล้ว แล้วถ้าคิด จะเอาสารเคมีมายิงใส่พวกเราอีกกูประกาศไว้เลยว่า Shopee มีขายอุปกรณ์ตอนนี้ หรือถ้าคิดว่าพวกกูไม่มีเงินกูมีสายเจริญปุระกูมีเสียบุญ ถ้าคิดว่าประชาชนราษฎรมันสิ้นไม้หมายตรอกมึงหลอกอยู่ แล้วถ้าคิดว่าจะออกมายึดอำนาจรัฐประหารอีก ขอเรียกเรียกร้องวิงบอลไปยังเมียทหารทุกคนวันไหนสามีท่านจะออกมารัฐประหารอย่าถ่ายจับให้มันกิน ลูกๆคนไหนถ้าคุณพ่อจะออกมายึดอำนาจล็อกคอพ่อไว้อย่าให้ออกจากบ้าน แล้วถ้าเกิดยึดอำนาจจริงๆพวกเราทุกคนที่อยู่ที่นี่และอยู่ทางบ้านที่มีใจรักประชาธิปไตยจะมาต่อสู้กันตาต่อตาฟันต่อฟัน การรัฐประหารครั้งนี้จะเป็นการรัฐประหารครั้งสุดท้ายในประเทศไทยไม่เชื่อลองดู วันนี้ สุดท้ายถ้าจะมีข้อผิดพลาด ข้อผิดพลาดเดียวของผมวันนี้คือการเลือกใส่ชุดนี้เลยมันร้อน ใครเป็นคอสตูมให้ผมเนี่ย โอเค ถึงจะร้อนแค่ไหนแต่ถ้ามันใส่แล้วมันดูดีมันหล่อมันเท่ผมยอม วันนี้ จะมีผู้ร่วมปราศัยในฐานะราษฎรเหมือนพวกเราแหละ เป็นแค่ตัวแทนที่มาพูดอีกหลายท่าน อยู่เป็นเพื่อนกันให้ตลอดรอดฟัง ยิ่งดึกคนยิ่งมาเยอะยิ่งดึกคนยิ่งสนใจ ขอบคุณสื่อมวลชนที่ทำคลิปทำสารคดีไทย พี บี เอส ตอนนี้ทำสารคดีเกี่ยวกับการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์แล้วครับผมมือให้เขาหน่อย สื่อตอนนี้ สลัดความกลัวออกไปหมดแล้วปรบมือดังๆให้สื่อหน่อยครับ เรายังมีนัดกันอีกนะครับเรายังมีนัดกันอีกติดตามทางเพจที่จะเผยแพร่ต่อไป ก่อนสิ้นปีนี้บิ๊กบิ๊กบัมบัมแน่นอนสวัสดีครับ